สวัสดีครับ รายการคู่ใจมืออาชีพ ขอพาท่านไปพบกับรถแทรกเตอร์แชมป์ รุ่น YTO MF 404 ขนาด 4 สูบ 40 แรงม้า ด้วยมาตรฐานเทคโนโลยียุโรป และคุณสมบัติที่โดดเด่น ไม่กลัวหล่ม ลุยได้ทุกพื้นที่ ตีโรตารี่ได้โดยไม่ต้องเผาฟาง ไถผานได้ลึกดังใจ จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ รูปโฉมโฉบเฉี่ยว ฝากระโปรงหน้าโค้งมน ทันสมัย โคมไฟหน้าแบบคู่ขนาดใหญ่ เพื่อความสว่างในการขับขี่ยามค่ำคืน ตะแกรงหน้าออกแบบให้มีพื้นที่รับอากาศได้มาก เพื่อการระบายความร้อนและทำงานต่อเนื่องได้ดี เหมาะสำหรับสภาพอากาศร้อนในเมืองไทย เครื่องยนต์ Direct Injection ขนาด 4 สูบ 40 แรงม้า ที่รอบเครื่องยนต์ต่ำเพียง 2,300 รอบต่อนาที เป็นเครื่องยนต์แบบช่วงชักยาว ทำให้แรงบิดสูงถึง 142 นิวตันเมตร ให้กำลังแรงจัด มีประสิทธิภาพสูง และประหยัดน้ำมันมากขึ้น สามารถตีโรตารี่ได้โดยไม่ต้องเผาฟาง ไถได้ลึกกว่าในรุ่นที่แรงม้าใกล้เคียงกัน ระบบกรองอากาศแบบเปียก พร้อมใบพัดกรองอากาศขั้นต้น ช่วยลดปริมาณฝุ่นละออง ก่อนเข้าไปในหม้อกรองอากาศทำให้ได้อากาศที่สะอาดเข้าไปในห้องเครื่องยนต์ ช่วยลดการสึกหรอของเครื่องยนต์ คานหน้าแข็งแรง ทนทาน ด้วยวัสดุเหล็กหล่อชิ้นเดียวไร้รอยต่อ มีระบบบังคับเลี้ยวแบบไฮโดรสแตติก เบาแรง และง่ายต่อการบังคับเวลาเลี้ยว ระบบเพลาล้อขับตรงแบบเฟืองจักรวาล จึงถ่ายทอดกำลังสู่ล้อหลังได้อย่างมีประสิทธิภาพ ล้อหลังขนาดใหญ่ ขอบ 28 นิ้ว และล้อหน้าขนาด 18 นิ้ว ทำให้ใต้ท้องรถสูงถึง 36 เซนติเมตร จึงข้ามสิ่งกีดขวางได้อย่างสบาย ลุยหล่มได้ดี ระบบไฮดรอลิกแยกส่วนกับห้องเกียร์ทำให้มีน้ำมันเพียงพอ แม้ใช้งานในพื้นที่ลาดชัน มีถังสำรองน้ำมันไฮดรอลิกเพิ่ม 7 ลิตร เพื่อให้มีน้ำมันมากเพียงพอเมื่อมีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม เช่น ชุดใบมีดดันหน้า ระบบเกียร์แบบ shuttle 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังตอบสนองเร็ว คันเกียร์และคันควบคุมต่างๆ ออกแบบมาเป็นพิเศษให้อยู่ด้านข้างทั้งหมดเพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของผู้ขับขี่ มีคันควบคุมระบบไฮดรอลิก 2 แบบ คือแบบควบคุมตำแหน่งและควบคุม draft จึงป้องกันความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับอุปกรณ์ต่อพ่วงและตัวถังเมื่อทำงานในสภาพดินแข็งเกินไป ระบบคลัตช์เป็นแบบแห้งแผ่นเดียว แป้นคลัตช์และแป้นเบรกเป็นแบบแขวนทำให้ผ่อนแรงในการทำงานและแป้นเบรกยังสามารถแยกอิสระซ้ายขวาได้อีกด้วย ระบบ PTO สามารถเลือกความเร็วได้ 2 ระดับคือ 540 และ 720 รอบต่อนาที จึงติดตั้งกับอุปกรณ์ได้หลากหลายมากขึ้น หน้าปัดเป็นระบบดิจิตอล มีเกจแสดงผลการทำงานและไฟเตือนต่างๆ อย่างชัดเจน มีแผงสวิตช์ควบคุมการทำงานของระบบไฟที่ใช้งานง่าย ทันสมัย พร้อมพวงมาลัย3ก้านแบบสปอร์ต พื้นที่ของผู้ขับขี่กว้างสะดวกสบาย สามารถปรับเลื่อนเบาะนั่งได้ตามสรีระของผู้ขับขี่ มีแท่นยางลดการสั่นสะเทือนเพื่อความสบายของผู้ขับขี่ นอกจากนี้รถแทรกเตอร์แชมป์ยังมีค่าบำรุงรักษาต่ำ มีอะไหล่ครบครัน พร้อมการรับประกันคุณภาพนาน 1 ปี โดยไม่จำกัดชั่วโมงทำงาน และดูแลกันยาวนานถึง 3 ปี ด้วยสิทธิพิเศษตรวจเช็คฟรีถึง 3 ปี โดยมีทีมช่างผู้ชำนาญและหน่วยบริการเคลื่อนที่ พร้อมออกไปบริการถึงหน้าบ้านของพี่น้องเกษตรกรด้วยความรวดเร็ว เป็นเจ้าของรถแทรกเตอร์แชมป์ง่ายๆ ด้วยสินเชื่อแบบสบายๆ ในอัตราดอกเบี้ย และระยะเวลาการผ่อนสุดพิเศษ และทั้งหมดนี้คือสุดยอดเทคโนโลยีของรถแทรกเตอร์แชมป์รุ่น YTO MF 404 ขนาด 4 สูบ 40 แรงม้า ในราคาเพียง รถแทรกเตอร์แชมป์เทคโนโลยียุโรปแข็งแกร่ง แรงจัด กดติดตามแล้วอย่าลืมกดระฆังแจ้งเตือน จะได้ชมวิดีโอใหม่ก่อนใครนะครับ